สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิววิธีประกอบคอนโดไม้2โดมพร้อมโดมเบาะนุ่มนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตามที่เห็นด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมตัวฐานตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวฐานตัวนี้นะคะ ก็ดูง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นแผ่นเรียบแบบนี้ แล้วก็จะมีรู2รูนะคะ แล้วก็มีรูเดียวตรงนี้สำหรับรู2รูตัวนี้นะคะ เราจะใช้เสาขนาด 40 เซนติเมตรนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ เราจะใช้ขนาด 30 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อชั้นน้อยๆอีกชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้ฐานตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบ ด้านต่อไปนะคะ ด้านต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวแผ่นกลมแบบนี้นะคะ กับตัวเสาขนาด 30 เซนนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะตัวเสาทั้งสองอันทางด้านฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน็อตที่ไม่มีหัวนะคะ หรือว่าน็อตหัวเชื่อมนะคะ หมุนเข้าไปอย่างละครึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้เป็นแผ่นนี้นะคะ โดยที่เราจะเอาหันตัวรู2รูอันนี้ อันเล็กๆแบบนี้นะคะ ไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เอาตัวที่เป็นรูใส่น็อตตัวนี้นะคะเป็นรูเดี่ยวอย่างนี้ ใส่เข้าไปนะคะ ทางเสาฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้นะคะวางให้ลักษณะ ตรงกันนะคะหน้าฝั่งนี้ เสร็จแล้วนะคะเสาทางด้านนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเสาที่หุ้มผ้านะคะ ขนาดเล็กที่สุดหมุนปิดเข้าไปนะคะสำหรับฝั่งนี้จะใช้เป็นเสาขนาด 40 เซนติเมตรนะคะ หมุนเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้แผ่นตัวต่อไปนะคะ โดยที่เอาทางด้านที่เป็นรอยสลักวันนี้นะคะ ไว้ทางด้านขวามือเนาะแล้วก็เอาตัว รูน็อตตัวนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ เราจะเอามาใส่กับ เสาตัวนี้พอดีนะคะ เราจะใช้คู่กับน็อตที่มีหัวปิดนะคะ ใส่ 1 2 แล้วก็ 3 ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบตัวกล่องนอนกันนะคะ โดยที่เราจะใช้เป็น แผ่นนี้นะคะ เป็นแผ่นประตู แล้วก็แผ่นด้านข้างแผ่นนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาแผ่นที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โดยที่ให้รู2รูตัวนี้นะคะ อยู่ทางด้าน เยื้องไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็ใส่ประกอบตามสลักได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะลูกค้าจะเห็นว่าเราเหลือรูตรงนี้ไว้นะคะ จะใช้เป็นเสาขนาด 30 เซนติเมตรนะคะ หมุนปิดเข้าไปตรงนี้นะคะ โดยใส่น็อตที่มีหัวปิดนะคะ เข้าไปในรูด้านล่างนะคะ เพื่อเชื่อมกับเสาตัวนี้ได้เลยค่ะ รูสองรูทางด้านฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้เสาขนาด 30 เซนติเมตรนะคะ กับน็อตที่มีหัวปิดนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้แผ่นไม้ที่หน้าตาแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะเอาตัวด้านตรงนะคะ ที่มีน็อตไว้ใส่น็อต2รูตัวนี้นะคะ ไว้ด้านขวามือนะคะ หรือว่าวางให้ตรงเสานั่นเองนะคะสำหรับ2รูตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็น น็อตที่มีหัวปิดนะคะ หมุนปิดลงไป แต่ว่าสำหรับด้านหลังตัวนี้นะคะ เราจะต่อไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะใช้เป็นตัว น็อตที่ไม่มีหัวหรือน็อตเชื่อมนะคะ หมุนเข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็นเสาขนาด 25 เซนติเมตรนะคะ หมุนใส่ด้านนี้ค่ะ ใส่โดมด้านนี้ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะใช้เป็น แผ่นไม้ที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ โดยที่แผ่นไม้ตัวนี้นะคะ จะค่อนข้างแตกต่างกับแผ่นไม้ตัวนี้นิดนึง โดยการที่ตัว แนวตรงนะคะ2รูโดยเอาตัวโค้งตัวนี้นะคะ ไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้ตรงกับตัวน็อตตัวนี้นะคะ ตัวรูใส่น็อตตัวนี้ แล้วก็วางตามรูปเสาได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เราจะใช้เป็นน็อตหัวปิด แต่สำหรับด้านหลังนะคะ เราจะใช้เป็นน็อตที่ไม่มีหัวหรือน็อตเชื่อมนะคะ ใส่ทั้งสองรูได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้เสาขนาด 25 เซนติเมตรนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่โดมเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทางด้าน ชั้นต่อไปนะคะ โดยที่เราจะต่อไปอีกชั้นหนึ่งนะคะถับ ฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้คู่กับน็อตที่ไม่มีหัวนะคะ หมุนเข้าไปครึ่งหนึ่งค่ะ ต่อด้วยนะคะแผ่นไม้อันสุดท้ายนะคะ ก็คือแผ่นไม้แบบนี้ ใส่เข้าไปให้ตรงรูค่ะ แล้วก็ว่าด้านนี้นะคะ เราจะใช้คู่กับน็อตที่มีหัวปิดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาประกอบชั้นตัวต่อไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการหมุนนะคะ ใช้แผ่นกลมนะคะกับเสาขนาด 25 เซนอันสุดท้ายนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็หมุนปิดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่เป็นตัวเบาะนุ่มตัวนี้นะคะ โดยด้านหลังนะคะจะเป็นยางยืดอยู่นะคะ ก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็หมุนน้องเข้าเสาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาประกอบตัวบันไดกันนะคะ โดยที่ตัวบันไดเราจะใช้อุปกรณ์อยู่2อย่างนะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นไม้ตัวนี้แล้วก็ตัวเสาตัวนี้นะคะ เราจะใส่เสาตัวนี้นะคะกับ น็อตแบบนี้นะคะ หมุนเข้าไปนะคะ ทั้ง2อันได้เลยค่ะ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าตัวด้านบนตัวนี้นะคะ เราจะมีรู ไว้ใส่ทั้งสองอันอยู่นะคะ เราจะใส่บันไดเข้าไปแบบนี้นะคะ โดยใช้ตัวยึดนะคะ ตัวยึดที่เป็นแบบนี้คู่กับน็อตตัวเล็กนะคะ แล้วก็เป็น ตัวปิดแบบนี้นะคะ หมุนปิดด้านหลังนะคะ เท่านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ